สวัสดีสวัสดีทานผู้ส้มเบอร์สุูุสุเพิ่์ดเดอมันีการมาพู้พอกับน้องขุนใจชาแนลคือเก่าพี่น้องมันนี้น้องคุนใจสื่อมาสื่อผู้เดเกะวิทยุเอฟเอ็มหน่อยมาหายเมถั่วเนาะเพื่อนว่าเพื่อนอยากได้วิทยุอยากไดเอฟเอ็มหน่อยพอได้ฟังย้ำเงาพอได้มีมูปากมูเบาเพื่อน่ะเข้ากระสื่อมาให้เพื่อนเนาะตามเพื่อนคอ เอากระมาหอดจอดถึงเหือนเพื่อไดนไี่จะเข่าไปหาเพื right ่อนำกันเพ่นนั่งถาพี่น้องเยโคองอยู่นั่งถาอยู um ่ไปมาไม่เท่าึ้นมาพี่แม่เท่าคืนมาเดือนมิสวนที่นี่แม่เท่าน้านซื้อมาซื้อผู้ชี้เสียดเงี้เปลือกจะมาปูนไม่แม่เท่าเน่ปูนปูนแดงอย่างดี Máy tháo quay kia Các bạn nhìn Tô máy tháo, tháo lại Vì thằng Fm nội Cô lại phân nhà máy tháo à, Nghe máy tháo ngon Râm tươi Râm rồ Mình đưa ra Mình đưa ra Mình đưa ra

นี่เห็นหรอน้ยินหรอไม่เหอนี้นยินว่าไม่เหอ Play by USB drive เอฟน้อยท่านผู้ชมเอ็มพีซ้าเอเอน้อยฮะฟังจรบเอ้าเจจะฟังแบบใดนี่เดปูนปูนแดงได้เนี่ยเคยเขียวอยู่บ่เอาใส่กระป๋องิเอากระป๋องมาร้านสิใส่ให้เนียมันเหี้ย ว่าก็ผันละมันสีเหียอะไก้อยเหรอเขาก้อยได้อาดังเออก้อยเจ้าสีับเจ้าไฟแม่เท้าไฟมันสีเหียม <was> ัม mm ีกระป๋องผู right. ้ตัวน่ะผู้มาปูนใชได้ของคอกต่ำนี่หรือเป่าแม่เท้าคอกต่ำมี่หรือเปล่ ดีใจแห้งได้ผู้ได้มาได้เครื่องเกี่ยวมาบรสุทธิ์นำบิทยุสักยาบ่เอาบ่เอฟเอฟค่ะบ่ไม่เท่าบ่เอาบ่วิทยุหมมอระแตงว่าสุดหยายาสูบบ่ร้านบ่อยากให้ไม่เท่าสูบนะยา มันบ่ดีบ่ต่อแ i ่บบบ่เอาบ่ FM ได้นกับ่้นบ่ทยุน้อยเปิดแต่เพลงก็ขึ้นโดเงเพลงัเเปิดเปิ้นหัวนําบไป จนวันด้วยแกมใบจนหวนแก้มใบแก้มจนหวนขั้นแกมใบจนหวนเพย์เด็กฟังลำวนมาฟังเสาวพูดเพ็นคนโมมาเพย์เนี่ยมาเพย์ในวันนักขัดสัมสกิารีหรือแบบก็นี่แหละล่ะใบบึงยมมาทูดแม่นะลูกเป็ดหูเสียงคื้นกเขาคู่เดิฟมาผ่านเฮงลิงในมื้อนี้เนี่ยมาเจอคนเก่งผลนิงลูกเต็ม ขสูโคยอมเจียวใบกอนหอดบอลเด็กบอลอนออกสาย้วตึงทาทเจ้าก็สวยสมกับเนนเียวเพ่อเจอแล้วไปมอลำเมตวจริงใครเราปห้ก้อตัวเนีาก้อตัวนี ก่อนโอ้ยผู้เฒ่านี่เอาใจยากนอสิเนาะเพลงวังกีนี่เพิ่อนโมมาเอาโลองตัวนี้เพิ่นสิมาพ่อเป็นแมียนนัแก้มไอเป็นแมีนแก้มนักแก้มเป็นแมียนนัแก้มไอเป็นเรีนแก้มนักแก้มน่ามากแล้วเห็นผู้ชายหลายๆนั่งกับบอตอนตาดักติ้งคนน้อยมีไอคนกองหลงโซ่นอนฟังบัสเลยมีเพลงดักนี่ กอดในที่เหมือนกันกอดใน่ไหมลมนะที่เหงื่อถี่นไรนะเนี่ ทั้งให้ผัวพ่อแม่พี่น้องข้างบ้านอยู่ในฝังป้าปันจำจิตดังฟังลำซักก่อลซ่องเท้าละมนอนให้เป็นเกี่ยวตัวรันน้องขึ้นใจท่ามาเอาเพลงไม่บอกปังมันรับคนดีคนละแบบคันเอาผัวนมปั้นเราชุ่มหัวบาสันละคันได้เมียเจปันได้เมียเจ้าคนได้เมียผู้สาวปันได้งัวเจ้าแม่เป็นมาอีกละมาพ่นรำบุญเวืองได้ผัวเ่าอุปตมาประนาคื่อตะเลียงสร้างเขาไข่หน้าได้กินข้า บัดมาเรียงสร้างน้อยกตาให้จอยคาบมีบัดจ้างชาวใต้กระดูกแขงเผาเห็ยดเสาหล่าเด้่ยบูฟังกระดูกครา่มีลายแหลมมีสามสิบยเที่คาซีบมาขอ ผัวเอ้ยหัวหัวดุเมียชอผัวทอเมียไพยหัวไว้เมียงานหัวเป็นสร้างความเบาความจ่ายาหัวซาผิดเถียงนอนกนเถียงเดียวกันผูกสามัญกันมายาจี tô mặt tô mặt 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 ฟังให้มันเป็นฟังนะบีไม่ไปเรื่อยอยู่เนาะโอ้ยร้านอยากซื้อแม่แถาเบิ้งว่ามันมีหลายเพลงหายเรื่อยอยู่ว่านาว่านาก็ดุงเนาะเนี่ยเป็นเพืนว่านาเหาแบสมันโบทันอ่ะแบสมันโบทันเขาเราจะให้รับจดหรือฮะ ตอนนี้สิปูจักเปิดขึ้นมันกตขึ้นโดดบรยทอะไรไหมครับฝ่ายแหก็แค่ผมเสยว่าหาว่ากินอไรไปเห็นโตก็เสียคนลงเไปฟังของผมเเไปังของผมอ้ยนั่งกินโอ้ย สิกินเยเดี๋ยวไปซื้อให้เราต้องไปกินเขาเข้ากลื้องกินเขามาเนาะยังไงังอีกไรังคไ เสียไปสืบของกินมาไหดแเสียอเมื่อเลยเด้อสีออกไปสืของกินแก็สีเอามาไให้แม่เถาเก็สีออกเมื่อเลยเรื่เสียออกไปร้นไปสืของกินมาให้แม่เถาไปกินตอนแรก้าแขกป้าก็แมหายหมดไปแก่สินโอ้ขันยักไปแหงิเ็ดเองเป็นสบเป็นเน่าเรื่องเปนโอ้เน่งเาก็ได้ระว่งเด้อสุดนั่น่ะมองความใสสุด ร้านสีออกเมื่อเด้อเด้อสิสิไปสื่อของกินมาเบย์หายแม่เทาเสี่ยงยังเด็กไฟบ่ไงไส้โอ้เอาเด็กไส้เด็กไส้มาหายเลยเลยรัานครับเด้อล้ก็ยาสูบเนาะเด็กไฟ้ยาสูบแล้วก็ของกินเนาะของกินไม่ใส่เลยร้านสีออกไปสื่อเออสิมาเบย์หายอะไกันสิเมื่อเด้อเด้อแม่เทาเอามาส่งไปจังเมื่อโดูก็เอามาส่งก่อนแหลจังเมื่อไส้สิเมื่อเด้อ เออมืเล่่อเล่เออเ,เสิบโอไปซื้อเด็กไฟของกินเนีย่ยสูบแต่ก็เอามาซุงแต่ก็จังสีมือเออเด้เอแล้วแล้วล่ะเด้อมาเด้อเด้อบ,บายบายนี่ท่านผูช้ชมน้องคุณใจกัไปซื้อข่าเหนียวแต่ก็ของกินซุก กับยาสูบกับกับไฟให้แม่เถาเนาะเพราะว่าเพื่อนบ่ท่านได้กินเผาโอเพิ่นานะยวเขาเอาขึา้ใจกัไปซื้อใหมเอาไปแม่เ่าแลยเอากะเดินทางกับกันเนาะกับไฟมีไฟสายนะเปิดว่างเปิดเป็นบะเปิดเป็นว่าไฟสาย จูดตรนนะแนี่ว่าหนึ่งๆไงจเตือนูตรมันคือเดย์ยาสูบยาสูบไรเดอมันบอดีเดอสูบซ้นหนึ่งอ้าวไม่พอของกินก็เผาเร้อเด้อร้านสกับเรื่องนี้เด้อวดตั้มมา ถึงแลวให้กี่เจียวโดนตาโดนล้างกลับเด้อบ๊ายบายฮึฮึงน้ำหมา